สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเบเนต้าผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปย้อนดูนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมที่ใส่หมายเลข 7ลงสนามผม ไปดูเลยว่าจะมีใครบ้างที่ใส่หมายเลข7แล้ว เป็นยังไงบ้างผลงานเป็นยังไงหรือว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า ผลงานต่างๆหรือว่าการลงเล่น ในสายตาทุกคนเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าครับผมกับการใส่เบอร์7ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่ามันอาถรรพ์จริงหรือเปล่ากับเสื้อเบอร์7ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดูแล้วเริ่มจากคนแรกผมที่ใส่เบอร์นี้ผมก็คือเอริกคันโตนาผมนะถือว่าเป็นคน ที่ใส่เสื้อหมายเลข7ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ แรกๆเลยนะผมนะซึ่ง ลูกหนังชาวฝรั่งเศสคนนี้ผมก็ได้สร้างสรรค์ มาตรฐานให้เสื้อหมายเลข7สูงมากนะผมด้วยการพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองความยิ่งใหญ่ในบนเกาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมจากการเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกถึง4สมัยและแชมป์ FA คัพอีก2สมัยพร้อมยิงประตูแบบถล่มทลายผมก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดไปในปี 1997 นั่นเอง และคนต่อไปผมที่ใส่เบอร์นี้ก็คือเดวิดเบคแฮมนั่นเองผมในปี 1997 และถึง 2003 นะผม ซึ่ง เดวิดเบคแฮมผมก้าว ขึ้นมาเป็นนักเตะสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างรวดเร็วผมด้วยทีเด็ดจากการลูกตั้งเตะหรือว่าการเปิดบอลหรือว่าฟรีคิกอะไรต่างๆที่รู้ทีเดียวผมก็คือท่าไม้ตายของเขาเลยนะผมสำหรับเดวิดเบคแฮมโดยเดวิดเบคแฮมนะผม สานต่อเบอร์7ต่อจากเอริกคันโตนานะผม หลังเอริกคันโตนาผมเลิกเล่นไปผมนะ ได้อย่างหมดข้อสงสัยในตัวเขาเลยผมนะและช่วยสร้างมาตรฐาน ของเบอร์7ให้สูง ยิ่งขึ้นไปอีกนะผมซึ่งเทพบุตรชาว อังกฤษนะผมลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเกือบถึง400นัดนะผมพร้อม แชมป์ กับแชมป์ร่วมกับสโมสรอย่างมากมายผมและแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในชุดทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 1998 ถึง 99คนต่อไปผมที่ใส่เสื้อเบอร์นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนผมปี 2003 ถึง 2009 ผมนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง เมื่อคริสเตียโนโรนัลโดผมได้รับเสื้อหมายเลขเบอร์7นะผมต่อจากเดวิดเบคแฮมที่แยกทางกันไปในปี 2003 นะผมในตอนนั้นดาวรุ่งชาวโปรตุเกสรายนี้ถูก กล่าวหาว่ายังไม่พร้อมที่จะรับเบอร์7แต่อย่างไรก็ตามผมคริสเตียโนโรนัลโดใช้เวลาพัฒนาตนเองอยู่ พักใหญ่ผมก่อนที่จะ ใช้ผลงานในสนามผมเป็นคำตอบ คือผู้เล่น สืบทอดเบอร์ 7 ที่สมบูรณ์แบบและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยและแชมเปี้ยนลีกอีก1สมัยตลอด 6 ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และคนต่อไปที่สานต่อคนต่อไปครับผม ไมเคิลโอเว่นในปี 2009 ถึง 2012 นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงท้ายของอาชีพไมเคิลโอเว่นผมทำร้ายจิตใจแฟน บอลของลิเวอร์พูลสุดๆผมด้วยการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2009 ผมมีหนำซ้ำยังจิ้มเสื้อหมายเลข 7 มาใช้ในการสวมใส่ยูนิฟอร์มของปีศาจแดงอีกด้วย แม้จะไม่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนักแต่ไมเคิลโอเว่นก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมได้1สมัยและเชื่อว่าประตูชัยที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บจะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปตลอดกาล ก็คิดยังไงก็ของแต่ละคนก็ลองเม้นต์มานะผมแต่ยังไม่หมดครับผมคนต่อไปครับผมที่ใส่หมายเลขนี้ก็คืออันโตนิโอวาเลนเซียผมในปี 2012 ถึง 2013 นะผมหลังจากคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมในปี 2011 ถึง 2012 ผม วาเลนเซียผมก็ได้รับ เสื้อหมายเลข 7 ต่อจากโอเว่นนะผมแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า อันโตนิโอวาเลนเซียจะลืมฟอร์มเก่งไว้ที่เบอร์ 25 นะผมนะลืมฟอร์มเก่งของตัวเองไว้เมื่อซีซั่นก่อนนะผม เพราะว่าเขาไม่สามารถทำผลงานได้น่าประทับใจ เลยแม้แต่น้อยจึงทำให้ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 วาเลนเซียกลับมาใช้หมายเลข 25 ตามเดิมแต่ก็ไม่อาจไปมีฟอร์มที่น่าทึ่งเหมือน ก่อนได้อีก คนต่อไปครับผม อังเคิลดิมาเรียในปี 2014 ถึง 2015 ตอนย้ายมาพร้อมกับเสื้อหมายเลข 7 อังเคิลดิมาเรียถูกแฟนบอล คาดหวังไว้สูงมากเพราะเขาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งกับเรอัลมาดริดและทีมชาติอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลก 2014 ซึ่งช่วงแรกอังเคิลดิมาเรียก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนบอลก็คาดหวังไว้แต่ การไปมีปัญหากับหลุยส์ฟันเกาทำให้เขา อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นก่อนจะย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชในเวลาต่อมาซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอังเคิลดิมาเรียเนี่ยเป็นดีลที่ ไม่คุ้มและที่สำคัญเลยการใส่ของเสื้อเบอร์7ของเขาผิดหวังไปอย่างมากและยอดแย่อย่างมากของการใส่เสื้อหมายเลข7ของเขานะสำหรับอังเคิลดิมาเรียแต่ทุกคนคิดแฟนผีหลายหลายคนคิดยังไงก็ลองเม้นต์มาเลยครับผมนะไปคนต่อไปเลยครับ คนต่อไป เนฟิส เดปายครับผมในปี 2015 ถึง 2017 โดยเนฟิสเนปายผมย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะแข้งคนสำคัญของ PSV Eindhoven และอนาคตของทีมชาติเนเธอร์แลนด์มันจึงทำให้เนฟิสเนปายผมมีอีโก้สูงพอตัวและ นั่นเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เขาต้องการใส่เสื้อหมายเลข7แน่นอนว่าเนฟิสเนปายไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งและยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้เลยจนทำให้เขาต้องย้าย กลับไปอยู่กับลียงในปี 2017 พร้อมกับถูกประทับตานี่คือหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียวต่อไปผมอเล็กซิส ซานเชสในปี 2018 ถึง 2020 ในช่วงเวลานั้นผมอเล็กซิส ซานเชสคือนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้หลังเป็นเดอะแบกให้กับอาร์เซนอลด้วยเหตุผลนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินกว่า 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อเป็นค่าเหนื่อยให้กับอเล็กซิส ซานเชส แต่ว่าอเล็กซิส ซานเชสไม่สามารถตอบแทนเงินมูลค่าเกือบ ครึ่งล้านต่อสัปดาห์ได้เลยแม้แต่น้อยโดยยิงไปเพียงแค่ 5 ประตูจากทั้งหมด 45 เกมที่ ลงสนามก่อนที่จะถูก ส่งตัวไปให้กับอินเตอร์มิลานยืมตัวใช้งานและมีการซื้อขาดกันไปในที่สุดโอ้โหก็ นี่ก็เป็นหนึ่งอีกดีลที่ทุกคนว่าล้มเหลวแล้วผมจากอเล็กซิส ซานเชสแต่หลายคนก็มองว่าการทุ่มเทของเขาว่ามันก็เลยไม่ได้แย่นะผมและคนต่อไปครับผม เอดิสัน คาวานี่ในปี 2020 ถึง 2021 โดยเอดิสัน คาวานี่ผมย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 และทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมบนเสื้อหมายเลข 7 โดยเฉพาะจังหวะการจบสกอร์ที่เฉียบคมและความทุ่มเทตลอดทุกวินาทีให้กับปีศาจแดงมันจึงทำให้ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยกลายเป็นที่รักของแฟนบอลโดยปริยายแต่น่าเสียดายที่ คาวานี่มาจบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช้าไปหน่อยเพราะด้วยวัย 30 ปีกลางๆทำให้เขาอยู่กับทีมได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาลก่อนที่จะแยกทางกันไปในปี 2022 โอ้โหก็ ซึ่งหลายคนก็บอกว่า แม้จะอยู่ไม่นานผมแต่เอดิสัน คาวานี่ก็เป็นที่รักของแฟนบอลรวมถึงตัวผมด้วยนะหรือว่าแฟนผีหลายคนแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเสื้อเบอร์ 7 ที่คุ้ม เหมือนกันนะผมสำหรับทางด้านของเอดิสัน คาวานี่ และคนต่อไปก็ผมเป็นหน้าเดิมนะผมนั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดนะผมในปี 2021 ถึง 2023 อดีตเบอร์ 7 ที่ถูกยกย่องว่ายอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลได้กลับมาในบ้านหลังเดิมของเขาอีกครั้งหลังย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2021 ซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดในวัย 30 ปลายก็ยังคงเป็นเครื่องจักรถล่มประตูเช่นเดิมด้วยการซัดไปถึง 18 ประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 อย่างไรก็ตามผมรอบนี้เขาก็จบกับทีมไม่สวยนักหลังไปมีปัญหากับเอริก เทนฮาก จึงทำให้ต้นสังกัดยกเลิกสัญญาเขาไปในที่สุด และคนสุดท้ายเลยครับผมก็คือเมสัน เมาท์ ปัจจุบันนี้หรือว่าปี 2023 นั่นเอง ซึ่งการยกเลิกครับผมสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดผมทำให้เบอร์ 7 ว่างลงอีกครั้ง และมันจึงทำให้นักเตะหลายๆคนต่างหมายปองอยากจะใส่เสื้อเบอร์นี้ อย่างเช่น จารอน ซานโช แอนโทนี หรือว่าอาเลฮานโดร กานาโช แต่ท้ายที่สุดคนที่ได้สานต่อตำนานเบอร์ 7 คนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือแข้งป้ายแดงอย่างเมสัน เมาท์แต่ผลงานก็ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยดีรวมถึงตอนนี้เขาก็มีอาการบาดเจ็บอีกด้วยและยังไม่หายเจ็บกลับมา แต่มันเป็นเพียงแค่ฤดูกาลแรกเท่านั้น อันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีว่าผลงานเขาจะกระเตื้องขึ้นไหมหลังหายเจ็บกลับมาหรือว่าฤดูกาลหน้า แต่ช่วงแรกก็ดูจะมีข้อครหาเยอะมากผมสำหรับเมสัน เมาท์ในการใส่เสื้อหมายเลข 7 ทุกคนก็บอกว่าไม่คุ้มแล้วแต่มันเพิ่งปีแรกนะผมทุกคนใจเย็นๆนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างผมกับเสื้อหมายเลข 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทุกคนว่าแต่ละคนคุ้มหรือไม่สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมผมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน